พริกป่นนะคะ จ้ะ มีมะพริกแล้วก็ต้นหอมผักชีนะจ๊ะ แล้วก็ตำจ้ะ ตำ ตำให้ละเอียดนะจ๊ะ ตำลงไปค่ะ อันนี้เขาเอิ้นแจ่วมะกอกนะจ๊ะเนาะ เป็นแจ่วโบราณนะคะ เธออยากเฮ็ดสูตรอะไรเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากสิกินกับนึ่งปลาเนาะจ๊ะเนาะ นึ่งปลา นึ่งไก่ก็ได้จ้ะ จ้ะ เป็นแจ่วแบบโบราณเนาะ แต่พ่อแต่แม่พุ้นละจะพากินเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้ะ ตำออกมานะจ๊ะ นะคะ ดังนั้นก็ เราก็จะใส่ จิกอีกแล้วจ้ะ จิกเอา มะกอกค้างปีนะจ๊ะเนาะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ มันก็ใช้ได้อยู่เด้จ้ะ มันก็โอเคอยู่ค่ะ ตำเข้ากันนะคะ แจ่วมะกอก เพิ่นเอิ้นแจ่วมะกอกนะจ๊ะ ผู้ไทยเพิ่น แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ค่ะ เพิ่นจะเสิร์ฟผงชูรสก็เสิร์ฟเด้อจ้า แต่หนูบ่เสิร์ฟเด้อจ้า ให้ปลาร้าก็สิมีหลายแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งเสิร์ฟถ้วยเลยจ้า หน้าตาประมาณนี้นะคะ แจ่วมะกอกจ้า แจ่วมะกอกจ้า เป็นยังไงจ้า